เพลิงพรานทมิฬ ประพันธ์โดย ฟ้าประธาน บทที่ หก คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล กูรอไม่ได้แล้ว ไอ้ห่านั่นมันยังไม่มาเสียที ผู้นำกองโจรเพลิงทมิฬได้สบถขึ้นด้วยความไม่พอใจ ลูกน้องที่รออยู่นับร้อยคนก็เริ่มดูมีอาการหงุดหงิด เฮ้อ ไปเว้ย บุกไปฆ่าพวกมันดีกว่า ส่วนผู้หญิงจับมาทำเป็นเมีย ไป ผู้นำกองโจรเพลิงทมิฬได้ตะโกนขึ้น ก่อนจะเกิดเสียงเฮลั่นจากลูกน้อง พร้อมทั้งเสียงปืนดังสนั่นจากพวกมันที่พากันยิงขึ้นฟ้ากองโจรเพลิงทมิฬที่มีลูกน้องนับร้อยคนก็เริ่มขี่ควายวิ่งไปยังทิศทางที่ตั้งหมู่บ้านแห่งนั้นทันที ควันฝุ่นจากควายที่กำลังวิ่งต่างตลบอบอวนขึ้นไปบนฟ้าจนสังเกตได้ง่าย เป็นเวลาสายๆแล้ว แต่ว่าดวงตะวันยังคงถูกเมฆก้อนใหญ่บดบังเอาไว้จนมิดชิด ทำให้แสงสาดส่องลงไปไม่ได้ พื้นด้านล่างจึงเหมือนกับเวลาฟ้าครึ้มฝนจะตก สายลมอ่อนๆพัดโชยกระทบกายเหล่าคนในกองคาราวานให้รู้สึกขนลุก เตรียมตัว นายฮ้อยทองคำตะโกนเสียงดังเมื่อเห็นฝุ่นควันที่ลอยเข้ามาใกล้ บัดนี้เหล่าผู้ชายในกองคาราวานที่มีประมาณห้าสิบคนได้อยู่ในท่าทางเตรียมพร้อม ปืนถูกกระชับขึ้นมาเล็งไว้ ด้านข้างเป็นมีดดาบที่ถูกเตรียมพร้อม หากต้องต่อสู้ระยะประชิด เสือได้ไปนั่งซุ่มอยู่ข้างกระท่อมพร้อมกับเพลิง และด้านหลังของเพลิงก็เป็นพกามาศและหญิงสาว เด็กๆ รวมกันแล้วร่วมๆเกือบห้าสิบคน ที่คอยมาหลบซ่อน เพื่อไม่ให้พวกโจรเหล่านั้นเห็นและจับไปเป็นตัวประกัน เสือเอ็งไหวไหม เพลิงเอ่ยถามกับเสือที่นั่งกระชับปืนลูกซองตน พลางตัวสั่นราวกับกำลังกลัว ไหว ใครยังไหว เสือตอบด้วยความหนักแน่น ทว่าร่างกายนั้นกลับแสดงอาการที่ตรงกันข้าม หรืออาจเพราะกำลังเผชิญหน้ากับฝันร้ายที่เป็นจริง เป็นฝันร้ายที่คอยหลอกหลอนเสือมาตลอดเวลาก็เป็นได้ บาดแผลเองหายดีแล้วหรือ เพลิงถามกับเสืออีกครั้ง เพราะบาดแผลที่ได้รับจากการต่อสู้กับหมอดูนั้นท่าทางหนักหนาสาหัส ไม่ไหวก็ต้องไหวละวะเพลิงมันอาจเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแต่ว่าข้าต้องเด็ดหัวไอ้เพลิงทมิฬมาให้จงได้ เสือกล่าวตอบเพลิงด้วยดวงตาที่จดจ้องไปยังฝุ่นควันที่ลอยขึ้นบนฟ้ามันกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนเริ่มเห็นร่างของเหล่ากองโจรเพลิงทมิฬที่กำลังถืออาวุธวิ่งเข้ามา ผกามาศเธอห้ามออกจากที่นี่โดยเด็ดขาดนะ เพลิงหันมาบอกหญิงสาวที่ยืนกอดเด็กน้อยอยู่ด้านหลัง นายสู้เป็นด้วยเหรอ ผกามาศที่กอดเด็กไว้ได้หันมาถามเพลิงด้วยความเป็นห่วง ก็พอเอาตัวรอดได้แต่เธอห้ามออกไปจากตรงนี้โดยเด็ดขาดนะ เพลิงตอบพร้อมกับย้ำบอกกับผกามาศแล้วเหล่าผู้หญิงเด็กที่รวมตัวกันอยู่ที่นั่นแล้วหากพวกโจรมันเข้ามาตรงนี้ล่ะจะไม่ให้พวกข้าหนีเลยเหรอ ผกามาศยังคงถามเพลิงต่อด้วยความสงสัย ไม่หรอกพวกมันไม่เข้ามาหรอกเพราะมีพวกเขาคอยปกป้องเอาไว้อยู่ เพลิงตอบผกามาศพร้อมกับมองดูวิญญาณชาวบ้านนับร้อยในหมู่บ้านแห่งนี้ที่เสียชีวิตไปได้มารวมกลุ่มยืนล้อมเหล่าผู้หญิงและเด็กเอาไว้เพื่อคอยบดบังคนเหล่านี้จากโจรร้าย ไอ้เสือบุก เสียงตะโกนลั่นจากไอ้เพลิงทมิฬได้ดังขึ้นพวกมันเข้ามาใกล้ถึงคาราวานในห้อยทองคำที่ห่างกันเพียงร้อยกว่าเมตร ยิง เสียงในห้อยทองคำตะโกนเสียงดัง เสียงปืนจากทั้งสองฝั่งกระหน่ำยิงกันดังสนั่นกึกก้องไปทั่วบริเวณความเสียหายได้เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายด้านคนของนายฮ้อยทองคำได้ทรุดลงไปกับพื้นห้าคนจากการที่ถูกกระสุนสาดเข้าใส่ร่างส่วนลูกน้องไอ้เพลิงทมิฬนับสิบตนที่ตกจากหลังควายเพราะถูกกระสุนปืนยิงเข้าใส่ร่างแต่กระสุนกลับทำอะไรไอ้เพลิงทมิฬไม่ได้แม้แต่น้อยความคงกระพันของมันทำให้นายฮ้อยทองคำผงะเล็กน้อยก่อนนายฮ้อยทองคำจะกำดินทรายจากพื้นขึ้นมาบริกรรมคาถาใกล้ๆปาก โอมสาหพันเตเดชะพันโตนะโมพุทธายะ เมื่อสิ้นเสียงไร้บริกรรมคาถาเขาได้เคว้งทรายในมือออกไปยังทิศทางเหล่ากองโจรเพลิงทมิฬที่ได้ไกลเข้ามาไม่ถึงห้าสิบเมตร อืม ฝูงต่อแตนนับพันๆได้ปรากฏขึ้นจากทรายที่นายฮ้อยทองคำได้ไร่คาถาบริกรรมไว้พวกมันต่างพุ่งไปหาเหล่ากองโจรที่กำลังขี่ควายเข้ามา เฮ้ยไอ้ห่านรกบุกเข้าไปของแค่นี้มันทำอะไรพวกมึงไม่ได้หรอก ไอ้เพลิงทมิฬผู้นำกองโจรตะโกนลั่นเมื่อเห็นลูกน้องของมันนำมือขึ้นมาปัดป้องดวงตาของตัวเองจากฝูงผึ้งต่อแตนที่พยายามใช้เข็มพิษแทงเข้าที่ตาพวกมัน ยิงเข้าไประวังการต่อสู้ระยะประชิด เสียงในห้อยทองคำตะโกนลั่นพร้อมกับเสียงปืนที่ดังตามมาทันที นายฮ้อยทองคำไม่รอช้าได้ฉวยโอกาสตอนที่พวกมันกำลังระวังฝูงผึ้งต่อแตนสั่งการคนในคาราวานที่เหลืออยู่ยิงพวกมันจนร่วงไปหลายสิบคน ไอ้พวกหานรกตาย เสียงสบถตะโกนลั่นจากเพลิงทมิฬที่กำลังวิ่งเข้าประชิดกองคาราวานก่อนที่มันจะยกพระขนาดเท่ากับตัวคนขึ้นมาบนอากาศเหล่าลูกน้องนายฮ้อยทองคำได้นำมีดดาบขึ้นมาคอยรับไว้ เสียงพระกระทบเข้ากับมีดดาบก่อนร่างลูกน้องนายฮ้อยทองคำจะกระเด็นพอเรียวแรงมหาศาลของไอ้เพลิงทมิฬก่อนที่มันจะหยิบปืนสั้นที่เหน็บอยู่ข้างลำตัวออกมายิงตามทันทีปังปังปัง กระสุนพุ่งจ่อศีรษะลูกน้องนายฮ้อยทองคำเสียชีวิต เฮ้อ กูไอ้เพลิงทมิฬหน้าไหนมันกล้าลองดีกับกูก็เข้ามาไอ้พวกหานรก เสียงตะโกนลั่นจากไอ้เพลิงทมิฬดังขึ้นด้วยความเหิมเกริมเสียงมีดดาบจากคนในคาราวานและลูกน้องไอ้เพลิงทมิฬได้เข้าปะทะกันเสียงดังสนั่น ฮึมึงเข้ามา นายฮ้อยทองคำสบถเสียงเกรี้ยวกราดใส่เพลิงทมิฬพลางถือดาบวิ่งเข้าหาด้วยความโกรธทว่าเพลิงทมิฬกลับขี่ควายวิ่งตรงไปยังหมู่บ้านไปยังจุดที่พกามาศและกลุ่มผู้หญิงอยู่ กูได้กลิ่นพวกมันทางนี้แต่แปลกทำไมกูไม่เห็นตัวพวกมัน ไอ้เพลิงทมิฬสบถพลางสอดสายสายตามองหาทว่าตอนนี้บนหลังควายที่มันขี่ได้มีร่างวิญญาณหญิงสาวได้ใช้มือทั้งสองข้างปิดเอาไว้ กูไว้ใจพวกเองนะเสือเพลิง นายฮ้อยทองคำตะโกนเสียงดังเมื่อเห็นเพลิงทมิฬนำลูกน้องอีกห้าคนตรงไปยังทิศทางที่เพลิงได้บอกกับนายฮ้อยทองคำว่าห้ามตามไปเด็ดขาดก่อนที่นายฮ้อยทองคำจะหันกลับไปสู้กับลูกน้องพวกมัน เสียงมีดดาบปะทะเข้ากันพร้อมกับเสียงปืนที่ดังขึ้นมาไหนจะมีเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นพร้อมๆกันอีก พวกแม่งอยู่ตรงไหนรีบจับพวกมันเป็นตัวประกัน ไอ้เพลิงทมิฬสบถเสียงดังพลางรีบสาดส่องมองหาแต่ตอนนี้วิญญาณของหญิงสาวได้หายไปแล้วและตอนนั้นไอ้เพลิงทมิฬก็ได้เห็นพกามาศที่ยืนอยู่ไม่ไกลนักทันทีที่เห็นความงามของพกามาศมันก็ตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนจะเสยะยิ้มด้วยความชั่วร้าย อีนั่นต้องเป็นของกู ไอ้เพลิงทมิฬสบถดังลั่นทว่าลูกน้องทั้งสี่คนของมันกลับรีบเร่งฝีเท้าของควายแซงไอ้เพลิงทมิฬผู้เป็นผู้นำของมันด้วยความอยากได้เชยชมเรือนร่างพกามาศ ฮึไอ้พวกห่า ไอ้เพลิงทมิฬเอ่ยก่อนจะใช้ปืนยิงลูกน้องที่กำลังแซงหน้ามันจนล้มตายตกจากหลังควายทั้งสองคน <laughs> ไอ้พวกห่านรกพวกมึงจะทรยศกูงั้นหรือ เวลานี้เขาไม่ได้สติเพราะความงามของพกามาศทำให้มันอยากได้มาครอบครองลูกน้องที่เหลืออีกสองคนกำลังขี่ควายวิ่งตามหลังต่างมองหน้าด้วยความระแวงผู้นำของตน เพลิงทำไงดีพกามาศส่งเสียงร้องดังลั่นเมื่อไอ้เพลิงทมิฬขี่ควายพุ่งเข้ามาเหลือระยะเพียงห้าสิบเมตร มึงมานี่ไอ้เพลิงทมิฬตะโกนราวกับรับรู้อะไรบางอย่างก่อนที่มันจะคว้าร่างลูกน้องมันทั้งสองมากันร่างเอาไว้ เสียงลูกซองแผดสนั่นในระยะเผาขนโดยอานุภาพที่รุนแรงทำให้ร่างลูกน้องไอ้เพลิงทมิฬทั้งสองคนที่มันได้นำขึ้นมาป้องกันร่างกายกระสุนได้ทะลุร่างไอ้เพลิงทมิฬกระเด็นตกจากหลังควายพอแรงปะทะจากลูกซองทว่าควายที่เหลือทั้งสามตัวยังคงพุ่งเข้าไปยังทิศทางที่พกามาศยืนอยู่เพลิงพกามาศส่งเสียงร้องลั่นด้วยความกลัว โอมกายายังมะยังพันโตนะโมพุทธายะ เพลิงไร้คาถาก่อนจะปรากฏขึ้นต่อหน้าพกามาศงาซ้อนที่ห้อยอยู่ระหว่างคอได้เรืองแสงขึ้นเพียงชั่วครู่ก่อนที่เพลิงจะใช้แขนทั้งสองข้างขึ้นมาปะทะดันกับแรงของควายทั้งสองที่กำลังพุ่งเข้ามาส่วนควายอีกตัวได้มีควายโทนวิ่งเข้ามาปะทะใช้หัวชนกันเสียงดังสนั่น ราวกับเสียงช้างได้คำรามจากตัวของเพลิงที่กำลังใช้พละกำลังดันควายทั้งสองตัวเอาไว้ โอมจงสงบนะโมมานังสุขที เพลิงได้ไร้คาถาพร้อมกับเป่าไปบนอากาศไปยังทิศทางของควายทั้งสองตัวที่กำลังพยายามใช้พละกำลังแรงอันมหาศาลของควายดันเข้ามา ไม่ช้าควายทั้งสองตัวก็เริ่มค่อยๆสงบลงและวิ่งหนีไปด้วยความแตกตื่นส่วนควายที่ได้พุ่งชนกับควายโทนได้วิ่งเตลิดหนีไปด้วยความหวาดกลัวในทันที เสียงควายโทนได้ส่งเสียงร้องด้วยความฮึกเหิมก่อนที่เพลิงจะลูบหัวของมันด้วยความชื่นชม เก่งมากเอ็งเก่งมาก เพลิงเอ่ยชมควายโทนตัวนั้นพลางลูบหัวมันที่เต็มไปด้วยเลือดจากการปะทะ เฮ้ยทำไมมือกูถึงเป็นแบบนี้ เสียงร้องจากไอ้เพลิงทมิฬได้ส่งเสียงกรีดร้องขึ้นเมื่อมือของมันนั้นแหว่งและมีเลือดอาบจากปืนลูกซองที่ได้ทะลุร่างลูกน้องของมันเข้าไปหา มึงน่ะหรือเพลิงทมิฬที่คนเขาเล่าลือกัน เพลิงหันไปพูดพลางจ้องไอ้เพลิงทมิฬด้วยแววตาที่ดูไร้ความรู้สึก <coughs> มึงเป็นใครวะ ผู้นำกองโจรเพลิงทมิฬได้สบถถามเพลิงด้วยความหงุดหงิด เดมนุษย์อย่างมึงไม่ต้องรู้ชื่อกูหรอกโน่นหันไปดูสิคงจะสงสัยว่าทำไมวิชาคงกระพันของมึงถึงได้เสื่อม เพลิงพูดพลางชี้นิ้วไปบนหลังคากระท่อมที่ไอ้เพลิงทมิฬได้ขี่ควายบุกเข้ามาโดยไม่สนใจสิ่งใดที่อยู่รอบๆ เอ้ยไอ้ห่านรก มันสะบัดขึ้นด้วยความหงุดหงิดและไม่สบอารมณ์เมื่อมันมองไปยังจุดที่เพลิงได้ชี้นิ้วไปด้านบนหลังคากระท่อมสองหลังมันมีสิ่งที่ราวกับเชือกที่ถูกผูกขึงยาวและมีถุงผ้านับสิบที่ได้ตากไว้ด้านบนผู้นำกองโจรเพลิงทมิฬได้วิ่งผ่านไปโดยไม่รู้ตัวบัดนี้อาคมในตัวมันเริ่มเสื่อมร่างของมันเริ่มทรุดลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวดเชือกที่ขึงระหว่างกระท่อมทั้งสองหลังได้ขาดออกหลังจากมีลมลูกใหญ่พัดเข้ามาผ้าถุงนับสิบผืนและเชือกที่ขาดได้พัดมาคลุมร่างของผู้นำกองโจรเพลิงทมิฬ <coughs> ออกไปออกไป ผู้นำกองโจรเพลิงทมิฬตะโกนลั่นด้วยความหวาดกลัวท่ามกลางการมองดูของเหล่ากลุ่มผู้หญิงและกลุ่มนายฮ้อยทองคำที่มาสมทบหลังจากจัดการลูกน้องกองโจรเพลิงทมิฬจนหมดสิ้น เจ้ายังไงเสือ เพลิงหันไปถามเสือที่กำลังถือปืนลูกซองเดินเข้าไปใกล้ไอ้เพลิงทมิฬที่ตอนนี้ถูกผ้าถุงคลุมร่างพยายามดีดดิ้นไปมาราวกับขาดสติ ออกไปออกไป ผู้นำกองโจรเพลิงทมิฬตะโกนโหวกเวกโวยวายดวงตาดูลุกลี้ลุกลนรอยสักที่อยู่ตามร่างของมันเริ่มมีควันสีดำลอยออกมาสักพักควันนั้นก็หายไปเหลือเพียงไอ้เพลิงทมิฬที่ส่งเสียงกรีดร้องพลางปัดผ้าถุงที่ห่อหุ้มร่างของมันไว้ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด อย่าอย่าปล่อยกูไปเถอะอย่า ไอ้เพลิงทมิฬกรีดร้องพลางยกมือไหว้ขึ้นกลางอากาศเสือที่ยืนถือปืนลูกซองขึ้นลำอยู่ก็ได้เดินกลับมาในจุดที่เพลิงกำลังยืนอยู่ มันไม่ใช่ไอ้เพลิงทมิฬอีกแล้วไปเถอะมันได้รับกรรมที่มันก่อแล้ว เสือพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบก่อนเดินกลับไปยังจุดที่เกวียนตั้งอยู่ พกามาศเธอนำกลุ่มผู้หญิงกลับไปที่เกวียนเตรียมตัวเดินทางต่อเถอะทางนี้ไม่มีอะไรแล้ว เพลิงหันไปบอกพกามาศที่ยืนอยู่ด้านหลังตนกำลังยืนจ้องท่าทางของไอ้เพลิงทมิฬที่มีอาการแปลกๆทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะบางทีกลับแสดงอาการผวาหวาดกลัวก่อนจะกลับมาหัวเราะและวนอยู่แบบนี้ อืมกลับเกวียนกันเถอะ พกามาตอบรับเพลิงพร้อมกับหันไปบอกกลุ่มผู้หญิงที่ยืนจับกลุ่มอยู่ด้านหลังตัวเองให้กลับไปที่เกวียน กรรมงั้นหรือคงจะจริง เพลิงพึมพำขึ้นมาขณะมองดูจอมโจรที่เหล่าชาวบ้านคาราวานต่างหวาดหวั่นแม้ได้ยินเพียงแค่ชื่อซึ่งบัดนี้กำลังถูกเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายที่มันได้ทำการสังหารกำลังทวงคืนจากมัน ข้าไปรอที่คาราวานนะ นายฮ้อยทองคำพูดพร้อมกับมองเพลิงก่อนจะนำคนในคาราวานเดินกลับไปที่เกวียนเพลิงยืนมองท่าทางของไอ้เพลิงทมิฬที่แสดงท่าทางต่างๆทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ก่อนจะกระโดดโลดเต้นไปมาขณะนี้เพลิงได้หวนนึกถึงเรื่องบางอย่างจิตใจของเพลิงเริ่มพิจารณาถึงสิ่งต่างๆที่ตนได้กระทำมานั้นมันช่างดูไม่ต่างกัน แล้วข้าจะเป็นแบบนั้นไหมนะ เพลิงพึมพำขึ้นขณะมองไอ้เพลิงทมิฬที่ได้กลายเป็นบ้าถอดเสื้อผ้าหัวเราะร้องไห้วิ่งไปมา นี่ข้าจะกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้เหมือนกับคนอื่นหรือเปล่า กับการที่ข้าได้ไล่ดับชีวิตผู้อื่นไม่ต่างจากมัน หรือหากข้ามัวหลงระเริงอยู่กับพลังอำนาจก็คงมีจุดจบไม่ต่างกัน เพลิงกล่าวขณะมองไอ้เพลิงทมิฬที่กำลังวิ่งชนต้นไม้ราวกับมองเห็นตัวเองหากยังหลงอยู่ในวิชาอำนาจและการเข่นฆ่าผู้อื่น มันเป็นกรรมสิ่งที่มึงได้ทำมันเป็นการปกป้องผู้อื่นแต่มันก็ยังเป็นการฆ่าผู้อื่นอยู่ดีมึงจงยอมรับความจริงเสีย ทว่ามึงต่างกันกับมันจงยอมรับข้อนี้ด้วยเช่นกัน เสียงนาคราชทมิฬได้ดังขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกของเพลิง เพลิงพึมพำก่อนจะเดินกลับไปยังเกวียนที่มีร่างของกลุ่มโจรนับร้อยและร่างของชาวคาราวานที่เสียชีวิตเกือบยี่สิบคนนอนเรียงรายกันอยู่ที่พื้น เอานำของไปทิ้งนำร่างผู้คนที่เสียชีวิตพี่น้องเราขึ้นไปแทน เสียงนายฮ้อยทองคำตะโกนเสียงดังก่อนเสือจะนั่งบังคับควายที่ลากเกวียนให้มาจอดใกล้ๆกับร่างของเหล่าชาวคาราวานที่เสียชีวิตไป ผู้หญิงบางคนต่างเข้ามาร้องไห้กอดศพด้วยความเสียใจเพราะคนที่เสียชีวิตไปนั้นไม่ใช่สามีก็ลูกหรือคนในครอบครัวตนเพลิงที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งก็ได้แต่ถอนหายใจ พกามาศร้องไห้พลางกอดปลอบเหล่าผู้ที่ได้สูญเสียคนในครอบครัวด้วยความโศกเศร้า คนในคาราวานอยู่ในความโศกเศร้าอาลัยเพียงสักพักก็เริ่มนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นบนเกวียนทั้งยี่สิบร่างโดยที่อยู่บนเกวียนเดียวกันเพื่อป้องกันแมลงวันและสัตว์ที่อาจจะได้กลิ่นและเข้ามาแย่งศพไปกิน เสือเองก็ได้นำน้ำยาพรมช่วยในห้อยทองคำเช่นกันเพื่อเป็นการเร่งให้ทันเวลาส่วนเพลิงได้ไปทำแผลให้เหล่าคนที่ได้รับบาดเจ็บกับพกามาศสักพักหลังจากพรมน้ำยาที่ศพและทำแผลให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเสร็จในห้อยทองคำได้นำสายสิญจน์คล้องตามเกวียนที่มีร่างของศพนอนกองกันอยู่ ดอกไม้ธูปเทียนถูกนำมาจุดท่ามกลางคนในคาราวานที่ยืนรายล้อมร่างของผู้เสียชีวิตที่อยู่บนเกวียนในห้อยทองคำเริ่มทำพิธีเรียกดวงวิญญาณคนเหล่านี้ให้กลับไปหมู่บ้านพร้อมกับตน สุขายะเวทนายะปิติสหคตา เสียงบทสวดนายห้อยทองคำดังขึ้นเหล่าคนในคาราวานต่างนำมือขึ้นมาพนมอยู่ระหว่างหน้าอกดวงตามองร่างที่ห่อผ้าขาวด้วยแววตาที่โศกเศร้า เพลิงได้นำมือขึ้นมาพนมเช่นกันทว่าเพลิงกลับเห็นเหล่าดวงวิญญาณชาวบ้านแห่งนี้ได้มายืนเรียงรายพนมมือเช่นเดียวกันหลังจากบทสวดจบลง ในห้อยทองคำก็ได้สั่งการให้เหล่าคนในคาราวานนำควายเทียมเกวียนจนครบทุกเล่ม ข้าจะพาพวกเจ้าทุกคนกลับไปยังหมู่บ้านกันก่อนครั้งนี้เราสูญเสียพี่น้องไปมากหลายคนข้าจะรับผิดชอบในส่วนนี้ให้เองเอาละเตรียมตัวเดินทางกลับหมู่บ้านได้ ในห้อยทองคำพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังพลางสาดส่องสายตามองแววตาของเหล่าคนในคาราวานที่ตอนนี้ดูโศกเศร้า หากจะกลับหมู่บ้านต้องใช้เวลาเกือบห้าวันเลยนะครับในห้อยศพจะไม่เน่าก่อนหรอกครับ เสือเอ่ยขึ้นเมื่อเล็งเห็นถึงปัญหา ครั้งนี้ข้าจะใช้เส้นทางลัดเพียงสองวันก็ถึงแล้วและด้วยควายที่ได้มาจากพวกโจรจะทำให้เราเดินทางกันเร็วขึ้น ในห้อยทองคำพูดพลางชี้ไปยังควายที่ได้มาจากกลุ่มโจรเพลิงทมิฬมันได้มาเพิ่มยี่สิบตัวในส่วนที่เหลือต่างวิ่งกันเตลิดเข้าป่าไปหมดแล้วคนในคาราวานเริ่มก้มหน้าพูดคุยซุบซิบด้วยความสงสัย เส้นทางลัดนี้ข้าไม่เคยพาพวกเจ้าผ่านเข้าไปมาก่อนแต่ว่าจงระวังห้ามประมาทโดยเด็ดขาดเส้นทางลัดนี้เราจำเป็นต้องผ่านมันไปให้ได้เพื่อป้องกันศพจะเน่าเสียก่อน ในห้อยทองคำอธิบายด้วยสีหน้าที่ดูจริงจัง เอาละออกเดินทาง นายฮ้อยทองคำตะโกนด้วยน้ำเสียงที่ดังเพื่อให้เหล่าคาราวานตื่นตัวสักพักเกวียนนายฮ้อยทองคำที่มีพกามาศนั่งอยู่ก็เริ่มเคลื่อนนำไป คาราวานเกวียนที่อยู่ด้านหลังก็เริ่มเคลื่อนตามกันไปเช่นกันโดยเกวียนที่ลากร่างของศพนั้นอยู่ด้านหลังของคาราวานโดยมีเสือนำบังคับเกวียนนั้นส่วนเพลิงได้นั่งเกวียนที่มีควายโทนตัวเดิมลากเดินอยู่ด้านหลังสุดของคาราวาน โดยมีเกวียนศพที่ควายลากเดินด้านหน้า นี่เอ็งไม่รู้สึกอะไรหรือเพลิงที่มีคนตายนับร้อยอยู่ต่อหน้า เสือได้พูดขึ้นพร้อมกับหันมาถามเพลิงที่นั่งเกวียนขึ้นมาตีคู่ขนานทันทีที่ได้ยินคำถามนั้นเขาได้หันไปมองเสือด้วยแววตาที่ดูเศร้าและสับสน รู้สึกสิเพียงแต่ว่าสิ่งที่ข้าได้พบเจอมานั้นมันมากกว่านี้อีก เสือข้าเจอมาเยอะเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้มาเยอะและข้าก็ได้สูญเสียสิ่งที่ข้าหวงแหนและผูกพันไปเยอะเช่นกันข้ารู้สึกได้ดีเลยล่ะกับการสูญเสียผู้คนที่ข้าเคารพ เพลิงพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงใจดวงตาของเพลิงที่เสือได้เห็นนั้นรับรู้ความจริงเพลิงกำสร้อยคองาซ้อนเอาไว้แน่น ว่าแต่วิชาแปลงกายเนี่ยเอ็มไปร่ำเรียนมาจากที่ไหนกันข้าเพิ่งจะเคยเห็นคนที่มีอายุเท่ากันแปลงกายได้นี่แหละเอ็งคงจะร่ำเรียนวิชาแปลงกายมาแตกฉานน่าดู เพลิงได้หันไปถามเสือด้วยความสงสัย ข้าได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กโดยพ่อของข้าเป็นคนสอนวิชานี้ให้แต่ว่าเอ็งไม่ได้รู้สึกผิดที่ถามหรอกนะข้ารู้สึกดีด้วยซ้ำที่มีคนชื่นชมวิชาที่ข้าได้ร่ำเรียนมาจากพ่อ เสือหันมาพูดด้วยสีหน้าที่ดีขึ้นเล็กน้อยเมื่อเห็นเพลิงทำหน้าราวกับรู้สึกผิด ว่าแต่เองเถอะไปเรียนกลยุทธ์แบบนี้มาจากไหนกันหรือทั้งวางแผนทำให้อาคมไอ้เพลิงทมิฬเสื่อมทั้งวางแผนให้ความงามหลอกล่อและเองยังรู้ได้ว่ามันจะมาถึงจุดนี้ประมาณเท่าไหร่ดูเหมือนว่าเองจะผ่านการรบราฆ่าฟันมาณตอนนักแล้วยังไงอย่างนั้น เสือเอ่ยถามเพลิงด้วยความอยากรู้ ก็นะ ข้าเดินทางมาจากหมู่บ้านข้าที่อยู่ไกลมาก เพลิงได้เริ่มเล่าเรื่องบางเรื่องของตนให้เสือได้ฟังการใช้ชีวิตเฉกเช่นพรานการล่าสัตว์การทำกับดักพวกโจร สิ่งนี้เพลิงได้เล่าให้กับเสือที่ทำสีหน้าตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ฟังจนคาราวานได้เดินไปถึงเขตป่าซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้ที่สูงใหญ่ เป็นช่วงเวลาเที่ยงแดดสาดส่องทำให้รู้สึกร้อนป่าข้างในดูโปร่งเพราะแสงที่สาดลงมาถึงได้ จากนี้จะเข้าสู่เส้นทางลัดจงตามข้ามาให้ดีห้ามออกไปจากเส้นทางที่ข้าเดินนำโดยเด็ดขาด นายฮ้อยทองคำได้หันมาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังอีกครั้งก่อนนำเกวียนเดินนำเข้าสู่เขตป่าแห่งนั้นเกวียนที่อยู่ตามหลังก็เริ่มค่อยๆเดินตามเข้าไป ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย เพลิงเอ่ยด้วยความตกใจเล็กน้อยขณะดวงตาจดจ้องเข้าไปในป่าที่เกวียนเริ่มเดินเข้าไป หืมมีอะไรงั้นหรือเพลิง เสือได้หันมาถามขณะที่อยู่บนเกวียนที่เดินอยู่ขนานกันด้วยความสงสัย ไม่มีอะไรหรอกรีบเดินตามเกวียนข้างหน้าให้ทันเถอะ เพลิงหันมาบอกพลางพยักหน้าให้เสือเร่งเกวียนให้เดินเข้าไปประชิดเกวียนด้านหน้าในตอนนี้ในป่าที่เพลิงได้เข้ามาได้มันเต็มไปด้วยเหล่าวิญญาณนับพันๆดวงที่นั่งมองมาจากบนกิ่งไม้ที่สูงจากพื้นนับสิบเมตร